สวัสดีจ้า บ้านฉันสวรรค์บนดินน้องป้องป่าย สวัสดี FC เลยจ้า มาจ้าพี่น้องได้เวลาเก็บเกี่ยวผลผลิตจ้า ถอนกระเทียมกันแล้วจ้า บ่ได้เลย อันแก่โพดบ่ได้เลย
ลกบ่ได้ดิ ฮะ ลกบ่ได้หรือบ่
แก่โพดก็บ่ได้ ลกก็ได้อยู่
ฮะ อันนั้นแค่ไง ให้เห็นปูมันนี่เลยล่ะ
เออ
นี่ไม่โฟนว่านะ ก็ซุปน้ำ คือเฮากันเหนียว
พยายามไม่มีโคก็ได้ มันก็สีกว่าห้างบ่
ถ้าประมาณสั้นลงไป
มานะเขามาเยี่ยมเขานะ แล้วเหมือนเขามาเยี่ยมที่ยัง
แต่เห็นเสียงโจบ่
โว้
กระจายดีสิกระจายดีสิ มัน ได้เห็นว่า ได้ยืนที่ลาว
ย่านจะไปได้เห็นนะวันนี้ นี่นะ เราวิ่ง โอ้โห เหมือนเพื่อน
ระว่างงาน
โอ้ย อันน้ามันกินแล้วฮะเราจะดูได้ดิ นี่ยากจะน่ากินเนาะมันโหดลายนะ
มันมีให้ไปบ้านที่มีให้ไปกิน บ้านมันมีให้ไปกิน แต่เขาก็มีว่านี่ พอมูนี่ก็ไป ข้างหน้าของจะมาอยู่ที่ มันไม่มีมูให้มาบ้านดูมันอยู่คนเดียวมันก็ใหม่นี้
อืม
เราไม่ต้องมาเข้าไปกินแล้ว มันกินจะเข้าดิ เออ สักค่ะ
กินเหล้าให้ กินเหล้าเหล้า
เมื่อคืนมันก็รู้สึกถึงมาอยู่
อืม
เป็นมันแม่เรามาคืน
ฮะ
เป็นมันแม่
อืม
น้องเขาให้หนึ่ง อยู่
เดี๋ยวแม่มันนะ แล้วสนิทเบิด
แม่
ไปบ่ได้เด้ คนอย่างนี้ข้างนอกข้างใน
แม่ พอเดียวไม่เดียวก็ยังหัวน้อยอ้อมดิ
นี่
เล่นน้ำจีนเข้าใส่
นี่ไงเขียด
นี่ว่าหมกแปวอีกน้ำจีนเข้าใส่มันดับ เรามีน้ำส้มอันนี้ไปกินบ่ มีเพี้ย มีส้ม มีส้ม
ไปรักใครไม่รัก ไปรักคนที่มีเจ้าของหมดสิทธิ์ที่จะครอบครอง
อันดองนี่ก็เก็บแล้วนะครับ นี่เป็นกีบเบิ้ลแล้วนะครับ ที่เราเอาทิ้งไว้ปีกายนะเราเอามากินก็ยังเป็นกีบเลย ที่ไว้เอาไปดองแล้วบ่มีใครเอานะ
ได้แค่พี่น้อง
หอมขึ้นมาเกาที่
เพราะว่าความแก่มันไม่ใช่แค่เรื่องของแบบตีนการริ้วรอยที่เหลือฝอยแต่มันคือเรื่องของเซลล์ในร่างกายด้วย ทุกคนรับได้ปะถ้าวันหนึ่งมีคนมาเรียกเราว่าแก่ทั้งที่ใจเรายังไม่สะดวกแก่ ก็เลยอยากจะมาป้ายยาดรพงษ์แอสตาแซนทีนตัวนี้ เพราะว่าแอสตาเปรียบเสมือนเกราะป้องกันเซลล์จากการเสื่อม เพราะการที่เซลล์เราเสื่อมเนี่ยมันนอกจากอายุเราที่จะเพิ่มขึ้นแล้วเนี่ยมันยังมีหลายปัจจัยอื่นๆอีกด้วย เช่นแสงแดดความเครียดหรือว่าสิ่งที่แบบ toxic ที่เราสะสมกันมาในร่างกาย พอแอสตาแซนทีนเป็นสารที่ทรงพลังตัวหนึ่งในธรรมชาติ พอนางเนี่ยเกิดขึ้นเพื่อป้องกันสาหร่ายปีมาโตคอกคัสที่แบบโตในสภาพสิ่งแวดล้อมที่แดดมันแรงน้ำก็เค็ม แต่นางก็คือสร้างแอสตาแซนทีนเนี่ยเพื่อปกป้องตัวเองได้ คนก็เลยเอามาวิจัยและพัฒนาต่อจนได้มาในรูปแบบของอาหารเสริม ที่ช่วยดูแลตั้งแต่เซลล์จนมาถึงผิวพรรณทำให้เป็นอาหารเสริมที่แบบเหมาะมากสำหรับคนที่แบบไม่สะดวกแก่จริงๆถ้าใครสนใจนะกดเข้าที่ตะกร้าในคลิปได้เลย
1 2 3 4 5 6 ทิชชู่หมดนี่6แพ็ค6หิ้ว6,000 แผ่น300เอาไหมคะทุกคน บอกเลยว่าไม่เอาอย่างแน่นอนค่ะ เฉพาะในตะกร้านี้มันเหลือแค่109 บาทแล้วได้ไปหมดนี่เลยนะคะทุกคนไม่รู้ทุกคนกดได้เหมือนกันไหมแต่ในตะกร้าตอนนี้ด้านล่างค่ะ
ดีแล้วมันมีโปงคอนะถ้ามีโปงคอนั้น มันเป็นโปงแล้วหัวมันเหี่ยวเด้อ
คือ 109รีบกดเลยนะ ตัวนี้จะเป็นทิชชู่แบบ
นี่มันออกอันบงคอมันหายตา
ด้านนะคะราคา 208
หัวมันอีโพ
เอาไว้ในห้องน้ำห้องครัวใช้ได้สะดวกเลยค่ะ มีลายสองด้านนะคะ เป็นลายโบแบบนี้แล้วก็เป็นลายน้องกระต่ายสตรอเบอรี่ค่ะ น่ารักมากทุกคนแล้วคือได้เยอะมากๆ หมดนี่เอาไปเลยค่ะ6หิ้ว6แพ็ค6,000 แผ่นยกลังไปเลยค่ะทุกคน
เนี่ย อันบอกขึ้นมาก็ตาย
ตะกร้าใหญ่ไซส์จัมโบ้แบบนี้เลยนะคะ ทุกคน1แพ็คได้ 1,000 แผ่นค่ะใครอยากได้ถ้ากดจากในคลิปนี้ตอนนี้คือแถมตัวฝาให้ด้วย
บอกขึ้นมา
มีหากเร็ว
นะคะบ้านใครยังไม่มีกดเลย
ตายตายแล้ว
ดีมาก
อันขึ้นมันขึ้นหมด โอ้ จ้าพี่น้อง กระเทียมของเราจ้า กระเทียมโดเนาะ กระเทียมไทย หัวไม่ใหญ่จ้า หัวกำลังกิน กำลังจิ้มลุ่มจิ้มลิ้มพี่น้อง เบิ่ง เอา ผู้ใดมักคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์น้องกิ๊กเด้อ เนี่ย อาหารกระเทียมของน้องกิ๊กก็อีเป็นหัวประมาณนั้นแหละ หัวบ่ใหญ่จ้า